สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับ Thailand Max ที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่สยามเอ่อเซ็นเตอร์นะครับสยามเซ็นเตอร์ชั้นสองนะครับผมกับมุมถ่ายรูปสุด cute ที่ Sizzler ครับ ของพรีเมียมสุดชิค ไม่ชิคได้ไง เพราะเขาคือ honey toast ไม่ใช่ cheese toast cheese toast cheese toast ไม่ใช่ honey toast นะนี่ cheese toast นี่ครับเป็นเอ่อเหมือนชิงช้าสวรรค์ครับหมุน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  หมุนแล้วหมุนอีกนี่ครับบอลลูน Sizzler แสงจ้ามากๆอันนี้ครับม้าหมุน Sizzler อันนี้ครับตู้คีบตุ๊กตาสุด fun เจอเลยที่ Sizzler พบกับกิจกรรมอีกมากมาย แล้วก็เข้าชมฟรีนะครับสำคัญคือเข้าชมฟรีและมีภาษาจีนด้วย หมุนปุ๊บเลยอ่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีคนเดินผ่านนะ <laughs> โอเค แล้วก็ Sizzler Cheese Toast Story อ่า ใช่แล้วก็มีตัวนี้ครับโอ้โหไข่กับแอปเปิล ใช่ We are open ใช่ตรงข้างนอกนี่เราว่าอาจจะยากนิดนึงเพราะคนจะเดินผ่านกันหลายต่อหลายคนอยู่เยอะ ครับ หนึ่งเก้าห้าแปดครับ Sizzler สาขาแรกในโลกที่เมืองคูเวอร์รัฐแคลิฟอร์เนีย เขาเรียกว่าคูเวอร์ใช่ไหมผมไม่รู้ผมอาจจะเรียกคาเวอร์ก็ได้ ก็คล้ายๆกัน นะ เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งหลบก่อนเพราะว่าเขามีมาด้วย <laughs> เคล็ดลับการกิน cheese toast ให้อร่อย ใช่ ต้องคว่ำหน้าชีสลงให้ตัวชีสสัมผัสลิ้นเพื่อรับรสชาติชีสกรอบๆที่กำลังละลายในปากนี่แล้วก็เคล็ดลับการกิน cheese toast ให้อร่อยก็คืออันนี้แหละครับ ใช่ เอ๊ะโหเล่นจักรยานล้อเดียวซะด้วย นะครับผมแล้วก็ cheese toast ชิ้นแรกของโลกเสิร์ฟที่ฮอลลีวูด ก็จะซับซ้อนนิดนึงเพราะข้างนอกคนจะเดินผ่านไปผ่านมาเยอะ บางคนอาจจะสนใจบางคนอาจจะยังไม่ได้สนใจตอนนี้ นะครับเราก็ไม่ว่ากัน ใช่ครับ แล้วก็ อันนี้ครับ เย้ อ่าหนึ่งเก้าเก้าสองครับ First Branch and First Cheese Toast Served in Thailand ก็คือพูดง่ายๆว่าสาขานี้นะครับเป็นสาขาแรกของ Sizzler นะครับคือสาขาสยามเซ็นเตอร์ชั้นสองนะครับ ใช่ครับ จะมีตัวนี้อยู่ เปิดสาขาแรกและขยายความอร่อยของชีส toast ในประเทศไทย ห้าสิบห้า Plaza ใช่ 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 คนเดินผ่านค่อนข้างเยอะอยู่ ใช่ แล้วก็ยังไม่หมดครับ ยังมีนี่ด้วย อ่า นี่ครับ กว่า หกสิบหก ปีที่ความอร่อยส่งตรงไปทั่วโลก นี่ มีคนคลั่งชีส toast ทานได้ไม่สุดถึง ยี่สิบสาม แผ่น โอ้ ขนาดนั้นเลยครับ บุฟเฟ่ไม่อั้น เอาใจคนคลั่งชีส toast ทุกวันเสาร์อาทิตย์ตลอดเดือน เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ไม่ได้ ใช่ ใช่ ราคาเป็นยังไงลองถามทางพนักงานเอานะครับ โอเค หนึ่งเก้าห้าแปด ครับสหรัฐอเมริกา ปรุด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 แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง Japan หนึ่งเก้าเก้าสอง ไทยแลนด์ แสดงว่าสาขาแรกมาเริ่มเมื่อไหร่ใช่ไหม ก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็ สองพัน ครับ China นี่ครับ มองมานี้หนึ่ง อ่า สองพัน ครับ China สองพันยี่สิบสี่ ครับ เวียดนาม เวียดนามมีแล้วนะครับ ตอนนี้ ใช่ นี่ผมมีผักด้วยนะ โอเค อันนี้เป็นม้านั่งนะครับ ลองนั่งดูไหมครับ โห อันนี้เป็นด้านบนนี่หว่า อ่า ด้านบน ใช่ใช่ ก็คือชีส toast ฟินสุดฟันมันสุดชีสนะครับ อันนี้คือด้านนอกเท่านั้นนะ ยังไม่เข้าด้านในเลยนะ ใช่ ใช่ โหลดคิวคิวรอหน้าร้าน ใช่ครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ แม่ภูมิใจมากนะที่มีลูกสาวเก่ง ก็แน่นอนครับ ไม่ ไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูกหรอกครับ ใช่ไหม <laughs> ใช่ From Salad Bar to your home นะครับ ก็จะมีหมอนชีส toast น่ารักน่ารักบางทีเป็นคนไปติดกับ honey toast ใช่ไหมจริงๆแล้วคือชีส toast ไม่ใช่ honey toast นะ จะคนละอันกันนะครับผม นี่ นี่ครับ Sizzler โลโก้ Sizzler ใช่ ใช่ใช่วันนี้มาสนุกสนานกันที่นี่นะครับ ก็ปิดกันตรงนี้ก่อน ใช่ครับ ครับ โหอันนี้เหรอ มุมมุมข้างนอกตอนแรกมันนึกว่า Mission Impossible เลยนะตรงคล้ายๆเลย นะครับ ใช่ ใช่ คนเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ค่อยๆลงมา ได้ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาพบกับผมกันต่อนะครับกับ ไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีดที่ Sizzler สยามเซ็นเตอร์ชั้นสอง